สวัสดีครับผมจากเกษตรฮอร์โมนนะครับ ก็มื้อนี้หลังจากที่ฝนตกนะครับผมก็ได้ยินข่าวว่าใกล้จะออกแล้วนะครับ มื้อนี้วันที่เจ็ด เจ็ดหรือหก ตุลานะครับผม ก็ได้ยินข่าวว่าพายุใกล้จะออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ มาย่างตรวจแปลงเบิ่งว่ามันเน่าบ่เพราะว่าฝนเร่งมากเลย ฝนเร่งบักคักเนาะพี่น้อง ก็ได้มาเห็นนะครับจะมีเวิ้งนึงตรงนี้ ตรงนี้ที่น้อยกว่าเขาเนี่ยตรงรูป แต่ว่าเล็กๆนี่บ่แม่น บ่แม่นเล็ก นะครับเล็กพริกขี้หนูนะครับเล็กเผ็ดนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้น้อยครับ ตัวนี้จะเป็นมันพันธุ์เกษตรศาสตร์ ล้ำน้อยๆครับพี่น้องเบิ่ง แต่ว่า พริกขี้หนูนะครับผมเบิ่งครับ ดกพร้อมครับผม โหสุดยอดเลยครับผม ว่าข้างในข้างใต้ครับแทงลงไปว่า เยี่ยมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เกษตรศาสตร์นะครับผมตัวนี้ ผมก็เยาดินกบแล้วครับเนี่ยอันนี้ห้อยน้ำเซาะน้ำเซาะเขา แต่ว่าผมมาเห็นท่านี้ครับเดินตรวจแปลงต้นต้นนี้น้อยที่มีหัวบ่เนาะครับ โอ้ สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสี่เดือนแล้วสี่เดือนยี่สิบมือแล้วแต่ว่าต้นเขาน้อยกว่าเขา เพราะว่าเบื้องนี้อาจจะเป็นเบื้องดินดานจากหน่อยนะครับ อาจจะได้ปุ๋ยบ่เต็มคือเขานี่ เล็กๆพริกขี้หนูนะครับผมแปลงนี้ก็ที่ได้มาเอาหญ้านะครับหญ้าอีกรอบนึงรอบนี้ไหนที่จบ นี่ต้นนี้น้อยเบิ้งพี่น้องเบิ้งต้นนี้น้อยนะครับ นี่ยัง ประมาณแปดสิบเซนเก้าสิบเซนนี่เบิ้ง หัวโอเคครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนี่พี่น้องอันนี้มันดกคักขนาดเลย เล็กพริกขี้หนูนี่ นะครับ สุดยอดเลยครับ เนาะ โอ้เกษตรศาสตร์นี่เกษตรศาสตร์นะครับ เยี่ยมเลยนะครับอันนี้ผมมาเบิ้งซื้อ มาเบิ้งแปลงว่ามันเอาโอ้ คือออกหลายแท้ เบิ้งตรงเบิ้งนี่มันจะเป็นประมาณ บ่หลายหรอกครับประมาณ อืมขยิเมื่อไหร่บ่หลายเป็นเบิ้งน้อยๆเบิ้งน้อยๆแต่ว่ามันต้นน้อยนะตรงนี้ครับเป็นลูกแต่ว่าหัวดีครับนี่โอ้หอยน้ำร่อง น้ำนี่สัตว์ครับแกเอ้า อ้าต้นนี้น้อยต้นนี้ไหมเบิ้งพี่น้อง เบิ้งต้นต้นนี้น้อยต้นนี้ครับเกษตรศาสตร์นะครับเนี่ย ดกดกพร้อม บางคนเขาว่าเกษตรศาสตร์บ่ดกแต่อันนี้ดก นะครับ โอ้เบิ้งตัวนี้ด้วยล่ะ เบิ้งพี่น้อง <laughs> ลำเดียวโคโลเลยตัวนี้น้อยยังเบิ้งครับ เบิ้งครับ <laughs> ดินกบให้เขาซะ โอ้เอาโอเค ขอบคุณหลายๆที่ง่ายให้เนาะ นี่ก็โอ้สุดยอดเลยครับ เห็นเขาก็ กบไปให้เขาก่อนที่เบิดฝนแล้วครับ เนาะ เพิ่นว่านะเพิ่นว่าพายุบนหนาเขาบ้านเขาแล้วอีกสองลูกใหญ่ๆนั่น มาเจอมวลอากาศหนาวว่าซั่น แล้วก็ตีกลับว่าซั่นมาเนาะ ครับผมผมก็พามาอันนี้คลิปนี้มามาเบิ้งซื่อๆครับ ว่าเล็กๆกับพริกขี้หนูนะครับเนาะพอได้อุ่นใจนะครับผม มันสำปะหลัง กบไว้ให้เขาเนาะพี่น้องเนาะครับผม เป็นประโยชน์เนี่ยก็ สอบถามมาได้นะครับผมว่ามันสำปะหลัง คือหัวดกดีเนี่ยเนี่ยทั้งสี่แท้เนาะต้นนี้หน่อยสี่ครับ ผมใส่ ก็ฝากพี่น้องกดเข้าไปติดตามแล้วเข้าไปเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะคลิป ต่างๆ นะครับตั้งแต่แซ่ท่อนพันธุ์ยังปลูกเลยพี่น้องนะครับ ว่าใส่อีหยังลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ บ่ได้ลงทุนหลายนะครับนี่ ปุ๋ยบ่ได้ลงทุนหลาย นะครับหัวก็ดกง่ายดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะสี่เดือนยี่สิบมื้อแล้ว ต้นน้อยๆก็หัวดีนะครับ เนี่ยครับเห็นเป็นเบื้องนิดเดียวเนี่ย ตรงนั้นมาขอบขอบเขาใหญ่ไปละ ใหญ่เบิดครับ พวกนี้ใหญ่เบิดเนี่ยมีหลุมตรงนี้แหละตรงผมยืนนี่แหละหลุมน้อยนึง นะครับผม ครับผมก็ ฝากพี่น้อง กดไลค์กด ติดตามไว้เป็นกำลังใจกันนะครับผม มีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้เนาะพี่น้องเนาะ จากกูเกษตรฮอร์โมนก็ สวัสดีครับ